พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายดอกค้อนกา คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กะปอมเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิบนิ้วอันไรแวนสองแขนนบจอกอกกะขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระพานุมเน้นหน่อยทุกรูปทุกนามทุกเกียรติข้ามมาลำบัดเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอน นะครับให้คอยอดสาเหยื่อนนอนเฮือนฝากไม้ไผ่บาทบุญใหญ่แลนเข่าสีนอนแป่นแผ่นกะยุ่งเด้อพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่มิตรหมอแคน แฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้มาค้ำปัญญาน้ำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอนพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อ มามาแล้วมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาในมันไปวาน มาเอาความสุขสำราญไปอยู่บ้านน้ำฐานกูสู่คนบ่มีเงินสีมากองบ่มีทองสีมาให้มีเพียงใจที่อบอุ่น และคำว่าขอบคุณที่ศรัทธาพี่น้องยังจองถ้ารับฟังสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณที่รับฟังกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วก็ สั่งหนังสือหนังสือพี่น้องเล่มหนึ่งกับเล่มสองจัดส่งไปแล้วเล่มสามรวบรวมหาเงินก่อนหาเงินพิมพ์ก่อนส่วนเล่มที่สองนี่ส่งไปพี่น้องตีขึ้นมาเนี่ยห้าสิบกว่าเล่มเลยป๊าดคือตีขึ้นมาหลายแท้พี่น้องผู้ใดสั่งหนังสือเก็บเงินปลายทางส่งเก็บเงินปลายทางเบิดสู่ขู่สู่คนกะรับให้แน่เด้อคันบ่รับให้เนี่ยผมกะสิเสียถึงค่าส่งไปเขาตีกลับมากะเสียค่าส่งอีกเด้จังใดกะให้สงสารหน้าสงสารตาสงสารปากสงสารจานคู่พง อ่ามองกองดองสองเบื้องให้ลำแย่งเนี่ยเด้อสงสารเล่าแน่เล่าตะลีโตนพี่น้องจังใดเก็บเงินปลายทางกะเฮ็ดให้คันบ่รับเขาตีกลับมากะโอ้ยจานคู่พงกะเสียคืนไปคืนมาเลยเด้จังใดกะรับให้แน่เด้อพี่น้องเด้อหนังสือผญาอวยพรก็จบแล้วเล่มที่สามก็สิเป็นหนังสือเกี่ยวกับงานศพบทกลอนคำ อาผญาต่างๆรวบรวมให้ตั้งแต่รดน้ำศพพิธีสวดอภิธรรมการอ่านประวัติงานพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วก็บทกลอนเฮ็ดให้อ่ากำลังหาเงินก่อน เนาะเอามื้อนี้ยกย้อนเข้ามาฟังเรื่องพระเวทบุญเดือนสี่ อ่ากินข้าวปุ่นบุญพระเวทเทศมหาชาติสิบสามกันพันพระคาถาพันละนามาได้สามกันมื้อนี้ฮอดกันที่สี่ กันที่สี่เป็นกันวันณประเวท อ่า วันณประเวท วันณประเวทวันณก็แปลว่าป่ามาจากพนะพนาแปลว่าป่า ประเวศนี่เป็นคำนาม เป็นแปลว่าการเข้าถึงหรือการเข้าสู่เมื่อเมื่อมารวบมาร่วมกันสนธิกันเข้าเรียบร้อยวนประเวศกับการหมายถึงว่าการเข้าสู่ป่า กันนี่คือการเข้าสู่ป่าของพระเวทนางมัทรีกันหาซาลีสีพระองค์สิได้บุกดอนซ่อนธงบุกป่าพาดงก่อน สิฟังเพิ่นก็สิจุด เทียนคาถาเทียนคาถามีสี่สิบเจ็ดพระคาถาเพิ่นก็สิจุดยี่สิบก่อนก็จังสิจุดอีกยี่สิบจุดอีกเจ็ดเล่มแล้วแต่เพิ่นสิจุดแต่ละบ้านก็จุดบ่คือกันจุดจังใดก็ได้ให้มันจบในกันนี่จุดเทียนบูชาพระคาถาสี่สิบเจ็ดพระคาถาพระเพิ่นก็สิเทศน์เอามาฟังเรื่อง กัน วนประเวศ วนประเวศเหตุเรื่องเล่ามันสิเป็นจังใดมาฟังนำกัน พี่น้องเอ๋ยมาฟังพรรณนาเรื่ององค์พระเวสชาดก ยกเป็นนิทานกก เปรียบปูนปองไหว ตามฉันเคยเรียนได้ในสมัยแม่พอ วันนประเวศเด้อมาเว้าต่อบอนพระเวทสิออกจากบ้านกับเมียแก้วมิงมัดซี่ บ่มีห่วงดีดีพระเวทย่างทางตีน บ่มีสินบ่มีทรัพย์กะผากพ้อยเมืองปาดเนี่ยพระเวทออกมาแล้วบ่มีสินบ่มีทรัพย์เขาขอเอาเบิดทุกอย่างแล้ว มัดซี่นางเป็นคนอุ้มหลักกันหาผ้ายางพระเวทอุ้มซาลี่มัดซี่โยกยางใหญ่ละตามตานอยู่บ่เศร้า ถูกบ่มีบอนเบาเข้าป่าพระเนจรไกลนครสีพี่แม่มัดซี่ทั้งสะอื่นพอออกจากบ้านหัวก็ออกจากบ้านจากเมืองเคยอยู่สุขสบายมากก็คืดฮอด อ่าเวียงบังแล้วเนาะมันเป็นจังสันเดมองขึ้นมาทางบ้านมัดซี่นางนำตาลังคิดฮอดบังพาแก้วบอนเคยได้ว่านางนอน ข้าวเมื่อตากแดดห่อนได้เศร้าห่มกกกระเดา เอาใบตองมามุ่งกะนางนอนพ่อหายห่อน นอนกลางดินกินกลางหญ้าในเวลาคืนโศก ขึ้นไปโคกค่อยค่อยหนาวสะบั้นบาดสันกายเด้นอ นะครับออกจากเวียงบังมาแล้วเคยอยู่สุขสบายกับมาตากแดดมาอยู่ห่มต้นหมอกต้นไม้ อยู่กลางดินกินกลางทรายลำบากยากแค้นนะครับ กลัวแต่เสือสิงสางกลางไผ่ดอกในป่าพระเวทจากเมืองมาบ่มีบอนสีเบามัดที่เสาดอกมนมอง พระเบศเบาต่อน้องให้เจ้าคอยอดสาเด้อคำ ข้าวเมื่อกำเฮามีคอยทนไปตามเรื่อง กำมันยั่งบ่เสี่ยงให้ทนไปดอกสากร ล่างเตบุญขาดใดสิโง่โค้งสู่นคร พระเวทกับให้แรงใจเมียน้องลาเอ้ยอายก็เป็นห่วงเจ้าหลายมาแล้วให้ทนถูกออยเด้ออดสาเหยื่อนนอนเฮือนฝากไม้ไผ่บาดบุญใหญ่แลนเข่าสีนอนแป่นแผ่นกะยุ่งอดสาสู่กินปลาทูต่างประแดดอดสากินน้ำงวนซ้ำสิพอน้ำหัวช่วงนี้บุญกรรมเฮาเฮ็ดใบมันไล่ท่านมันบ่ได้เบิดกรรมเฮาใส่ไปสะก่อนนางมัทรีเข้าใจพระเจ้าพี่ ชื่อว่าความทุกข์ยากร้อนก็เป็นสิ่งธรรมดามัดซี่เอ้ย คนเกิดมาต้องมีทุกข์และหลีกหนีบ่มีใด ว่าแต่พาเมียไทยบุกป่าเล่าดอกป่าไล บุกป่าไผ่หลอดป่าแต่กะแลจ่องดอกซองเมือง อ่า กะเลยเว้าสู่ฟังคนเฮามันบุญพาวาสนาทรงมันมีบุญมีกรรมบุญนำสร้างบ่ไผมันหลีกหนีบ่มีพ้น เมื่อนั้นตกเข้าเบื้องสุวรรณคีรีเข้านาทีว่างใสละละหวย ละหารหวยสองกันหาซาลี่ได้เห็นผลดอกว่อนแอวเห็นหมากแซวหมากตองละสองหน่อยแอวกิน พ่อเอ้ยแม่เอ้ยอยากกินบักตองอยากกินบักเล็บแมวอยากกินบักผีพวนเหมือนนะ <laughs> เจ้าคือจักบักผีพวนอ้าวบักเล็บแมวผีพวนเคยกินเด้เนาะหมากกะล่อมอืมหากินน้ำปลาจังซี่บักเล็บแมวบักตองบักผีพวนเนาะโอ้ยหากินสมัยแต่น้อยพุ่นเนี่ยเกิดทันเนี่ยเกิดทันยุคเก่าตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าข่อยเฒ่าเกิดโดนเด้อนี่ กำเว้นยังบ่ทันสิ้นสงสารสาบ ทั้งสอง น้ำตาไหลน่องน่องแม่มัดซี่ทั้งไห้เดินทางไกลอิดลา อีกทั้งสองบุตรตาเจ้าผัดมาว่อนแอววิทจากกำนั่นบ่แล้วสองหน่อยละแอวนำโอ้ย เมื่อยหมอยซอยมองลูกกะแอวเนาะเข้าป่าพนาดอนเด้คนเฮาหิวนอนกับปันนี่ลูกหลานะกะแอวกินเนาะบ่มีหยังเอามานำลูกกำลังใหญ่กำลังกินมันเป็นจังซั่นเนาะอืม เมื่อนั้นตกเข้ากำเจตลาดนครหลวงภาคศาลาแลมเมืองกะบ่เครื่องค่ำห่อนชาวนครนั้นไปพ้อทูลองค์ผู้วนาถพระเจ้าเจตราชได้ออกมาตอนรับรอง คือพระเจ้าเจตราชเนี่ยเป็นเสี่ยวฮักกับพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็บ่ได้แจ้งบ่ได้หยังเด้ หากย่างมาได้ซื่อว่าสิทางเนี่ยมันเป็นทางผ่านเขาเขาวงกต พระเจ้าเจตราชเห็น พระเวสสันดรมาก็ออกมาต้อนมารับโอ้ยดีใจหลายทูลให้เขาไปพักอยู่ในเมือง แล้วก็ทูลบอกว่าเออให้ปกครองเมืองนำกันซะเปียงบ่ต้องเข้าไปดอกเขาวงกตนั่นพระเวสก็ขอบคุณหลายๆว่าเจ้าฟ้าเจ้าเมืองมันมีได้ผู้เดียวบ่ต้องมีสองดอกอีกอย่างหนึ่งก็ตั้งจิตคิดใจแล้วว่าสิไปในเขาวงกตทีเดียวนี่ก็ดีใจที่ยามตกทุกข์ยากยากหมู่บ่ถิ่มบ่ป๋าหมู่ก็ออกมาต้อนรับขับสู่ดีใจแห้งพระเวทว่าพระเวทเน่าอยู่หันคืนหนึ่งก็เลยกายหมายใส่เขามงกตละปาหิมมาพ่านกวงประชาชนทั้งข่ายละรู้หลามตามทรงองค์พระเวททอนเท้าบ่มีเอื้ออาวหยัง พระเจ้าเจตราชตั้งนายด่านรักษาการคือนายพรานเจตบุตรรักษาการดอกทางนั้นไผผู้เดินไพ่เขาบ่มีสารหมายออกบอกว่าไปบ่ได้ละทางนั้นจงระวังเด้อ เมื่อล่าออกจากหมู่พระเจ้าเจตราชแล้วว่าสิไปเขาวงกตไปลักถาศีลสางภาวนางอยู่กลางป่าพระเจ้าเจตราชก็ตั้งนายด่านรักษาการนายพรานนั้นชื่อว่าเจตบุตรโดยตั้งไว้ขั้นผู้ใดบ่เข้ามาบ่มีสารบ่มีหมายประทับตาว่าให้เข้าไป บ่ห้ามเข้าเด็ดขาดให้ดูแลหม่องนี้ห้ามไปรบกวนพระเวสสันดร นั่นนะ มันเป็นจังซั่นเด้ เมื่อไปถึงสาลีสอยมุจลินบอนอินแต่งเศร้ามีแห้งผักอย่างข้าวหน่อยละหนึ่งกายต่อแต่นั้นถึงสะโบกคารณี ท้าวโกสีพระอินทร์ลงมากะแต่งแปลงศาลาไว้ พระเวสเดินไปพ่อศาลา ล่าสินทรงผนวดทางมัทชีนาดนาดลารักษาแก้วนอสิน อันมัทชีค่ำนั่นประพฤติการเดินป่ามีตะกาเบล่าเขาได้คอยถือได้หาหมากใหม่กับตาวอาสมกลับมาส้มบุตรตาลาอยู่ข้องค่อยถามัดซี่พ้อยเมืองบ้านเจ็ดเดือนเป็นขนาดบ่มีไพ่พยาธิหายขันมาต้องแต่อย่างใดมันกะอาวสานสิ้นวันณประเวศ ให้พี่น้องฟังทอนี้เมื่อหนาจังคอยฟังเด้อหามองลงเกือบบ่ได้ <laughs> กันบรรณประเวศหลังจากนั้นแล้วพระเวทก็เข้ามาหอดเขาวงกฏพระอินทร์ก็มานิรมิตศาลาเอาไว้มีหมองทรงผนวดอย่างดีพระเวทก็ทรงล่าศีลหาภาวนาศีลแปดอธิษฐานในจิตคิดในใจบอกนางมัทรีให้อยู่ไผอยู่มันมีเวลาก็เอาตะเขาหมากใหม่มาทรงจังสั่นให้บ่มีการประเวนออกประเวณีอยู่นำกันสร้างคุณงามความดีมัทรีก็ไปหาผลหมากหลากใหม่แล้วก็กลับมาหาสองอ่อนหลาบุตตานั่นน่ะนี่เรื่องเล่าของกันวันนประเวศสี่สิบเจ็ดพระคาถาก็มีมาจังสี่เรื่องเล่าเนี่ยมันเป็นจังไดแน่สรุปของกันวันนประเวศ กล่าวถึงพระเวทมัทรีกันหาซาลีเสด็จดำเนินจากเชตุดร นครจนเข้าไปหอดเมืองเจตลาด พระเจ้าเจตลาดที่เป็นหมู่กันกับมาต้อนรับขับสู่โอ้ยอย่าไปเถาะว่าสิแต่งตั้งให้เป็น ผู้ปกปักนครนำกันเป็นกษัตริย์นำกันแต่พระเวทก็ปฏิเสธไป ว่าสิเดินทางไปจำศีลสร้างภาวนาอยู่กลางป่า เมื่อเหตุจังสันพระเจ้าเจตลาดก็แต่งตั้งนายพรานเจตบุตรผู้ชำนาญป่าอยู่พิทักษ์รักษา ขันบ่มีสารตราหรือว่าเอกสารเข้าไปพบพ่อพระเวทห้ามให้ไผเข้าไปรบกวนพระเวทเด็ดขาดนั่นน่ะนี่ก็คือการวันณประเวศคือการเข้าสู่ป่าของพระเวทมัทรีกันหาซาลีทั้งสี่พระองค์จนไปหอดเขาวังกฏบำเพ็ญพจน์อยู่เจ็ดเดือนนั่นนะพี่น้องในกันนี่สี่สิบเจ็ดพระคาถาคติประจำกันคือจังใดคนเฮาสิเห็นใจกันมีอยู่สามจอหนึ่งจอย่ามจนสองจอย่ามเจ็บสามจอย่ามจาก จอย่ามจนคือเฮาทุกจนคือพระเวทจังสิล่ะ จากสูงลงมาสู่ต่ำพระเจ้าเจตลาดเห็นมากกะบ่ถิ่มบ่ป๋าเซินเข้ามาอ่าอยู่ในเวียงในวังสิให้เป็นกษัตริย์นำกันผู้ใดนี่ย่ามจนเห็นใจกันย่ามจนสองย่ามเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยขันผัวเจ็บเมียไปเยี่ยมในโรงพยาบาลญาติมาเยี่ยมก็ดีใจ อ่าเมียเจ็บไข้ได้ป่วยผัวมาดูแลญาติมาดูแลมันก็เห็นใจกันไปเยี่ยมเป็นจั่งใดเซามีแฮงละบ่ดีขึ้นละไปเป็นจั่งใดกินข้าวได้หลายบ่มันได้ขวัญได้แรงใจนี่คือยามไข้เจ็บไข้ได้ป่วยยามสุดท้ายคือยามจากสามจอในยามจากยามจากกันคือยามตายยามตายแล้วมากินอุปโปโมทนามาเป็นขวัญกำลังใจคือพี่เฮาพี่น้องเนี่ยล่ะยามเพิ่นตายก็เอาเข้าไปอุปโปโมทนาเอาเงินไปบริจาคทำทานนำเพิ่นไปกินไปทานไปให้ขวัญกำลังใจบ่แม่นไปเบิ่งแต่อายุเอามาแท่งเลขแท่งหวยเด้เออมันเป็นจังซั่น <laughs> เออมันจะได้รับความจริงใจนะอันที่สองก็คือมิตรดีเพื่อนดีเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดลิษยาเหมือนมีเกลือน้อยนิดด้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลเพิ่นว่าเออมีเพื่อนดีมีบ่หลายคือพระเจ้าเจตราชกับพระเวทเป็นหมู่กันมาแล้วพระเวทก็บ่อยากครองเมืองเด้ฮู้ว่าเออพระเจ้าเจตราชเป็นกษัตริย์อยู่บ่อยากมาญาติมาแย่งเห็นว่าเพื่อนดีต้อนรับบ่ถิ่มบ่ป๋าก็ดีใจแหละให้พักกันขอแต่ทางสิเข้าไปสู่เขาวงกตนะคือคนดีนำกันบ่ทอดทิ้งกันยามมันทุกข์เพื่อนทุกข์ก็ซอยกันอุ้มชูนะสุดกันยามตกต่ำให้คำปรึกษาหารือกันได้เนี่ยมันจังว่าจังสั่นนะเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองเมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อมอดม้วยแม้นหมูหมาไม่มามองนะเห็นบ่ลางเทื่อหมู่กับหมู่แต่ย่ำลำย่ำรวยย่ำเบิดเงินเบิดคำนี้เบิดจังเสียมันบ่แม่นนอแม่นแนวอ่ามันเป็นจังซั่นตัว <laughs> ในน้ำใจของคนดีนะน้ำใจของหมู่ดีย่ำอ่าทุกข์ก็บ่ถิ่มกันให้แรงจิตแรงใจกันเบิ่งแยงแพงกันเสาทรงแกงแรงทรงต้มคือคนบ้านเฮานี่ล่ะบ่ถิ่มบ่ป๋าไปผุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปผุ่นกินเหล้ามาพี่สูบยาบ้านเฮือนเหนือทรงเกลือเฮือนไก่บ้านไก่บ้านลุงบ้านสูงบ้านป้าบ้านข้างข้างบ้านอาบ้านหน้ากะเพิงผ้าอาศัยกันห้องใส่กันกินข้าวละบ่ได้หยังกินแลงกินง่ายน้อจังสั่นนั่นน่ะนี่คือน้ำจิตน้ำใจระวังพระเวทและก็พญาเจตราชบ่ถิ่มบ่ป้ากันแล้วก็แสดงถึงความหักระหว่างผัวเมียกันนางมัทรีกับพระเวททุกข์ยากปากหมองก็สู่ทนบุกดอนซ่อนธงบุกป่าพาดงจนเขาเขาวงกี้กดเนาะไปบำเพ็ญพจน์นำกันมันเป็นจังสัตว์เนี่ยระหว่างคนที่แต่งงานกันคือกันเมื่อตกลงปลงใจจะแต่งงานอยู่นำกันแล้วสุขทุกข์กะอย่าถิ่มอย่าป๋า อุปสรรคปัญหาเป็นที่มาแห่งความสำเร็จ บางคนแต่งงานกันไปแล้วผัวเกิดอุบัติเหตุเมียเกิดอุบัติเหตุพิกลพิการหรือตกทุกข์ได้ยากทิ่มป๋าเขาเรื่องเตือกับของถืกหวยรวยเลขจังสั่นทิ่มกันคู่มือมันเป็นจังสั่นเด้ฉะนั้นเรื่องคู่ครองต้องแบ่งจิตแบ่งใจกันครองประคับประคองยามทุกข์ยามยากยามหายามสุขไปนำกันออดหลอดเบิ่งพระเวทนางมัทรีไว้เป็นตัวอย่างเด้อเนี่ยคติประจำกันมันเป็นจังสั่นส่วนผู้ใดจับได้กันนี่กันบรรณประเวศหรือว่าได้บูชาได้ฟังก็แล้วแต่ เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้ชีวิตของความฮัก นั่นมีแต่สมหวังไผบ่ค่อยเจอก็สิเจอเนื้อคู่เพิ่นว่าคือกันกับพระเวทกับนางมัทรีเนี่ยแล้วก็สิเจอมิตรดีๆคือพระเวทเจอพระเจ้าเจตราชสิเจอมิตรดีๆเดินทางไกลสิได้มิตรดีๆพบปะสิ่งดีๆในชีวิตในในตอนเนี้ย สิ่งบ่ดิบบ่ดีก็สิมลายหายไปคันละหายตายจากไปแล้วก็สิได้เกิดในสวรรค์สันฟ้าเทวดาฟ้าย่อนย่อนละหายออกจากจุติตายจากโลกสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็สิเป็นมนุษย์สมบัติจังสันย้อนผลแห่งการทานการเฮ็ดบุญสุนทานจังมันเป็นจังสันเด้มันดีจังสันพระสัมมาเพิ่นกล่าวอ้างของประเสริฐก็คือบุญบ่อนสิกลายเป็นทุนแก่ผู้ว่างสังขารแล้วไผผู้หันหาแก้วทั้งสามไตได้สร้างก่อเพิ่นบ่เฮ็ดถือขอเพิ่นบ่หย่อถือปองไผกะย่องว่าดี จบไปกันบรรณประเวศสี่สิบเจ็ดพระคาถาพี่น้องก็ได้ฟังฮู้ขอคิดคติธรรมละกะในกันนี้เป็นแล้วก็ขอให้พี่น้องมีแต่สุขกับมังมีแต่หังกับมีร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเจ้าฟ้องจบแล้วให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้าเงินคำเข่าไหลมาคือน้ำแกงให้ได้นับแต่แบงให้ได้นับแต่แบงแรงเศร้าอยู่สุวรรณเด้ออยู่สุคนเด้อสวัสดีครับ